มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเราไปยุ่งกรรมคนอื่นนั้นเราจะต้องรับกรรมกับเขาด้วยไหมนะครับ หลายๆคนนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นคนที่มีน้ำใจและมีบุญนะครับ แล้วก็บางทีก็ขี้สงสารครับ แล้วจะบอกอะไรให้นะครับ ทุกการที่เราไปก้าวก่ายกรรมคนอื่นนะครับ มันต้องรับผลทั้งนั้นเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนที่เมตตารับชมที่เราติดตามคลิปและการร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินเลยครับรายได้จาก YouTube ก็ค่อยสะสมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ที่การยังไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็แต่ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็คือโล่งเตียงแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาทำที่ศูนย์ในฌานการ์เด้นอยู่นะครับแล้วก็มาทำศาลาที่จะมาให้นั่งสมาธิกันครับ ซึ่งตอนแรกอาจจะเป็นแค่ศาลาเล็กๆศาลาไม้นะครับ เพราะว่าให้คนที่มานั่งรออะไรเงี้ยก็จะได้มีที่นั่งสะดวก แต่ว่าเมื่อเราดูประโยชน์อะไรต่างๆ และคุยกับแฟนและคุยอะไรเงี้ยท่านเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเธอก็ต้องเสียเงินอีกอะไรเงี้ย ผมก็เลยโอเค เปลี่ยนจากศาลาไม้ก็เลยทำให้มันกลายขึ้นมาแบบใหญ่ขึ้นเลยนะครับ ก็เอางบที่ผมจะไปแสวงบุญอินเดียกับลูกชายนะครับ ก็เอามาทำศาลาก่อนนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่เนี่ยคือว่าจะทำไม่ทำอะไรเงี้ย เพราะว่า งบที่ไปอินเดียคนหนึ่งประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ ผมกับลูกชาย2คนนะครับ แต่เราก็คิดว่าถ้าเราไปอินเดียแสวงบุญเนี่ยเราก็ได้บุญ2คน แต่ถ้าผมมาทำศาลาให้คนมานั่งสมาธิเนี่ยมันเกิดประโยชน์เยอะกว่า ก็เลยคิดว่าโอเค เอางบที่มีอยู่แล้วก็งบของตัวเองลงไป ตอนนี้คือผมก็ยังไม่มีงบทำผนังนะครับ ก็คือทำแค่ผนังด้านหลัง แต่ว่าก็ปูกระเบื้องให้ละ สามารถจะเดี๋ยววันอาทิตย์ไหนที่ผมลองดูว่าจะเอาวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่แล้วมานั่งสมาธิแล้วมาคุยเรื่องกรรมกันนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะจะสร้างบารมีกันแล้วเราจะช่วยทำให้ชีวิตเปลี่ยนดวงชะตากันทุกคนนะ ถามว่าไปยุ่งกรรมคนอื่นแล้วจะต้องรับผลไหมนะครับ ก็ต้องบอกนะคุณมีกระบะกลางฝ่ามือคุณก็ต้องรับผลนะครับ ถามว่าทำไมอาจารย์ช่วงนี้หายอะไรเงี้ย คือช่วงนี้เหนื่อยมากเลยนะครับ การที่มาดูกรรมคนที่มาเนี่ยที่ศูนย์ในฌานการ์เด้นเนี่ยทั้งออนไลน์ทั้งมาที่เนี่ย แล้วบางทีอ่ะ ผมก็พยายามนั่งภาวนานั่งสมาธิเลยครับ แต่ว่ามันก็เจอเจ้ากรรมนายเวรเจออะไรแต่ละคนเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีเรื่อง ขุ่นข้องหมองใจอย่างที่ผมเคยเล่าก่อนคลิปก่อนๆนะครับ แล้วอยู่ตอนนี้คือตาก็เจ็บเห็นไหมฮะมารมันจะไม่ให้ทำเห็นไหมฮะตัวนี้คือตาเจ็บตัวนี้คือตาเจ็บตัวนี้ คือเราต้องใช้ตาด้วยในการเพราะผมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด ผมใช้เพ่ง ดังนั้นเนี่ยมารเนี่ยมันรู้ว่าผมเนี่ยหรือเจ้ากรรมนายเวรของคนที่ผมไปยุ่งเนี่ยมันรู้ แม้ผมจะพยายามกล่าวขอขมาเจ้ากรรมนายเวรของคนที่ผมไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะฮะแล้วก็นั่งสมาธิขอบารมีองค์พ่อพญานาคช่วยคุ้มครองด้วยก็ตามเนี่ย มันก็ย่อมมีสะเก็ดกรรม มีกรรมมากระทบกระทั่งบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันมีสาเหตุอย่างนี้ครับ คนบางคนที่เขาได้ดูกรรมกับผมไปแล้วนะฮะ เขาก็อยู่เป็น FC มีกากบาทกลางฝ่ามือโอเคไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้ซีเรียสแต่เมื่อเขาไปดูมาดูแล้วเขารู้สึกว่าโอเคเขาดันไปบอกคนอื่นต่อซึ่งคนเหล่านั้นน่ะเขาไม่ได้เป็น FC ที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube หรือว่าติดตามอยู่ในช่อง TikTok เลยเขาไม่รู้ช่องผมเลยแต่ว่า FC ผมอ่ะไปบอกเขาแล้วไปจองคิวให้เขาแล้วให้เขามาดูกรรมซึ่งบางคนน่ะมันยังไม่ถึงเวลาที่ตัวเองจะต้องรู้กรรม แล้วยังไม่ถึงเวลาที่ตัวเองอ่ะจะต้องพ้นกรรมแล้วผมเขามาแล้วผมก็ต้องช่วยดูขอ เจ้ากรรมนายเวรเปิดให้มันก็เลยต้องมีเศษกรรมหรือสะเก็ดกรรมเนี่ยที่ผมจะต้องแบบ ปวดทั้งตัวบ้างโดยที่ไม่มีเหตุผลน่ะหรือบางทีก็แบบอย่าเจ็บตาอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าผมพิสูจน์มาหลายครั้งแล้วถ้าผมไปยุ่งกรรมใครโดยที่ว่าองค์พ่อไม่ได้เลือกหรือเทพเทวดาของคุณไม่ได้เลือกหรือไม่ได้บอกมาแล้วคุณไปบอกต่ออ่ะ มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วซึ่งผมก็โอเคก็เห็นใจนะอุตส่าห์ขับรถกันมานั่งรถกันมาอะไรเงี้ย ก็ต้องโอเคอ่ะก็ต้องดูให้อ่ะ ดังนั้นเนี่ยผมจะบอกอย่างนึงการที่เราบอกความลับสวรรค์หรือบอกกรรมคนอื่นคนมีกระบาดกลางฝ่ามือทุกคนน่ะ คุณมีบารมีแต่ให้คุณคิดไว้เลยนะว่าบารมีของคุณน่ะ คุณจะเอาไว้สร้างเพื่อให้คุณบรรลุธรรมหรือให้คุณพ้นทุกข์ ก่อนไหมก่อนที่คุณจะไปสงสารคนอื่น ถ้าคุณยังจมน้ำอยู่ผมบอกหลายคนที่มาดูกรรมแล้วเนี่ยพอตัวเองเริ่มดีขึ้นน่ะ แล้วตัวเองก็สงสารผมก็บอกว่าสงสารได้คุณส่งคลิปผมให้เขาดูแล้วให้เขาเห็นพิจารณาแล้วเขาจองเองคุณไม่ต้องไปจองให้เขานะ บอกอาจารย์ก็ปกติคนอื่นเขาก็มีการให้จองเขาจะได้มี แบบลูกค้าเยอะๆก็ผมดูให้ฟรี ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะคุณไม่ต้องไปแบบจองให้คนอื่นนะผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะคุณส่งคลิปให้เขาเขาจะไม่จองมันก็คือกรรมมาบังตาเขาคุณไม่ต้องไปจองให้เขาคุณจะรับเศษกรรมเหมือนที่ผมได้รับอยู่เนี่ย โอ้ยอาจารย์มันจริงเหรออย่างงี้ก็ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าคุณมาแต่ละคนเนี่ยผมก็ดูให้ฟรีอยู่แล้ว คุณเอาคลิปให้เขาดูว่าถ้าเกิดคุณเชื่ออาจารย์คนนี้คุณก็ฟรีคุณก็จองคิวไป คุณอย่าใจดีจนตัวคุณเองลำบากมีอย่างนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังมีหลายคนมาดูกรรมแล้วตัวเองเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น คิดว่าตัวเองอะสบายและพอสมควรแล้วไปเห็นเพื่อน โอ้ยอาจารย์คนนี้เพื่อนคนนี้เขานิสัยดีแต่เขาแย่ตกทุกข์มากเลยแย่มากเลยค่ะอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าโอเคให้เขาคลิปไปเอาคลิปให้เขาดูเขาบอกว่าไม่รู้เขาจะแบบอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวหนูไปติดต่อโอเคค่ะแล้วเขาก็โอเคผมก็คิดว่าโอเคจบไปเลยนะ วันที่นัดคิวก็มานั่งพอนั่งเสร็จผมเพ่งหน้ามองหน้าของคนนั้นที่เขาพามา ภาพมันขึ้นมาว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จองคิวเองให้คนนั้นจองให้และเป็นหลายคนที่เวลาผมมองแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมบอก ผมก็เอ๊ะทำไมเจ้ากรรมนายเวร ทำไมกลุ่มนี้หรือคนนี้ทำไมไม่ยอมบอก พอผมเลยถามเขาว่าคุณไม่ได้จองคิวเองใช่ไหมคนนี้จองให้ใช่ไหมเขาทุกคนบอกโอเคบางคนก็ทุกคนเลยนะสังเกตอะถ้าภาพไม่ขึ้นอะ แปลว่าตัวเองไม่ได้จองคิวเองเลยคนอื่นจองให้ ดังนั้นเนี่ยคนที่จองคิวให้อะ คุณต้องรับผลของคุณด้วยนะการที่อยู่ไปยุ่งกรรมคนอื่นน่ะจากที่คุณกำลังดีๆอยู่อ่ะคุณอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาได้นะผมบอกก่อน การที่เราไปยุ่งกับคนอื่นน่ะมันจริงไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงเพราะผมเจออยู่ไม่ว่าจะเนี่ยเจ็บตาอยู่ๆผมต้องแบบปวดไปทั้งตัวโดยแบบ เอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดังนั้นเนี่ย หลายๆคนบอกว่าอ้าวแล้วตัวเองเนี่ย ทำอยากจะให้ชีวิตดีขึ้นตอนเนี้ยมีข่าวไม่ดีทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นหมอดูตกลงนี่หนูจะเชื่อใครได้บ้างคะ คุณไม่ต้องไปเชื่อใครเลยไม่ต้องไปเชื่อพระไม่ต้องไปเชื่อหมอดูเลยคุณเชื่อพระพุทธเจ้า ผมบอกเลยคุณเชื่อพระพุทธเจ้าคุณเชื่อธรรมะพระพุทธเจ้าอย่างเดียวปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนาดวงชะตาที่คุณไปดูหมอดูอะไรก็ตามเนี่ยมันถูกลิขิตมาให้เป็นแบบนั้น หมอดูมันช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณไม่ได้ คุณไปเสียเงินเปล่าๆผมบอกเลยและพระเนี่ยคุณไปเนี่ย คุณไปฟังท่านเนี่ย ท่านไม่มาสามารถบอก mindset ให้คุณแก้ปัญหาชีวิตชี้นำธุรกิจคุณชี้นำแนวทางให้คุณทำธุรกิจตรงกับชีวิตของคุณบุญวาสนาคุณพระบอกไม่ได้ แต่คุณไปทำบุญเพื่อให้คุณได้ ละความโลภโกรธหลง อันนั้นน่ะโอเคเพื่อเราได้บุญตรงนั้นแต่จะไปหวังว่าจะไปตีซีกับพระ จะไปเที่ยวไปหาหมอดูเพื่อหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาตัวเองไม่มีใครเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณได้นอกจากตัวคุณเองคุณจำไว้เลยอย่าไปเป็นเหยื่อคุณเห็นไหมหมอดูในโลกเนี้ยมันเยอะขนาดไหน เพราะว่ามันคิดว่ามีเหยื่อเยอะไงหมอดูถึงเกิดขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองผู้วิเศษถึงเกิดเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะว่าคนเราเวลาทุกข์แล้วมันต้องการที่พึ่งเมื่อต้องการที่พึ่งคนพวกนี้แหละก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากรีวิวปลอม สร้างรีวิวปลอมมาเลยผมเจอคนในเฟซผมเลยสร้างรีวิวปลอมไปจ้างคนมาเลยบอกว่าเคยดูกับหมอดูคนนี้โอ้โหหมอดูตาทิพย์ตาวิเศษสารพัดตาทิพย์เลย แล้วก็มาวัดเล่าประวัติว่าเอ้ยเนี่ยมีบัตรประชาชนเลขที่นู้นนี่นี่เบื้องหลังเขาเตรียมกันคุณรู้ไหมคุณก็ไม่รู้ เบื้องหลังเขาถามนู่นถามนี่กันก่อนที่จะออกรายการคุณรู้ไหมคุณก็ไม่รู้จ้างรีวิวปลอมว่าเนี่ยดูหมอดูคนนี้เก่งมากเลยทายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันทายแล้วให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไหมให้คุณรวยขึ้นไหมให้คุณแก้ปัญหาชีวิตได้ไหม ถ้าหมอดูพวกนั้น ยังหากินจากการหลอกล่อคุณ คุณจะไปเชื่อเขาทำไม คุณต้องเชื่อคนที่เขาทำแนะนำให้คุณมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองไปหาเรียนหาความรู้ใส่ตัวไปหาคนที่จะสอนแนวทางการเงินการลงทุนไปเรียนโอเคการตลาดออนไลน์การเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นปันผลการลงทุนในสินทรัพย์อะไรไปหาความรู้แบบนี้ อันเนี้ยมันเกิดประโยชน์ไปหลงงมงายพวกหมอดูพวกนั้นน่ะไปฟังมันแล้วอวยให้มันอวยผมเจอเยอะเลยคนที่มาสุขในฌานการ์เด้นน่ะบางคนบอกว่าหนูไปดูดวงมาเขาบอกว่าเนี่ยหนูมีวาสนานะหนูจะมีโชคลาภนะหนูจะรวยหนูรอแล้วรอเล่ารอให้ตายก็ไม่มา ถ้าบุญวาสนาเก่ามันมีเจ้ากรรมนายเวรมาปิด ผมบอกเลยนะหลายคนมาดูกรรมอ่ะ โหยดวงมีบุญวาสนาเก่าเลยนะดีเลยนะมีสมบัติด้วยมีบุญวาสนาเก่าด้วยแต่ชีวิตลำบากลำบาก เขาบอกไปดูหมอดูมาหมอดูเป็นอย่างนั้นก็วันเดือนปีเกิดมันบอกว่ามันเป็นคนที่มีบุญวาสนาเก่าอยู่แต่มันไม่สามารถบอกว่าใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรและชั่วชาติเนี่ยมันติดกรรมอะไรในตำรามันไม่มีบอก เอาอาจารย์แล้วไม่มีตำบอกอาจารย์ไม่มีบอกแล้วอาจารย์ตำราไหนมาพูดผมไม่ได้เอาตำรามาพูด ไม่ต้องเชื่อผมผมบอกทุกคนเลยไม่ต้องเชื่อผม คุณมาฟรีคุณมาแล้วคุณเสียอะไรคุณไม่ได้เสียอะไรอาจจะเสียเวลาแต่ถ้าคุณเสียเวลาแล้วคุณได้ปัญญาได้ช่องทางที่ทำให้คุณหลุดพ้นได้คุณสบายใจได้คุณ อะไรนะมีทางออกในชีวิต ผมบอกโคตรคุ้มผมบอกเลย ดังนั้นเนี่ยคนมีกระบาดกลางฝ่ามือหรือคนที่มีบารมีได้มาดูคลิปนี้แล้วอ่ะผมบอกเลยนะถ้าเรายังไม่ได้ลอยตัวนะเรายังไม่มีเงินฝากกินดอกหรือเงินอะไรเก็บเอาไว้นะแล้วคุณเที่ยวไปยุ่งกรรมคนอื่นเยอะๆนะด้วยความที่คุณเป็นคนดีเกินไปอ่ะ คุณจะจมน้ำตายพร้อมกับเขานะผมบอกให้ไว้ก่อนเลยนะนี่ขนาดผมรู้สึกว่าโอเคผมก็สบาย สร้างบุญสร้างกุศลต่างๆนานานะ โอ้โห พักเนี้ย ผมถึงบอกแล้วเข้าใจเลยนะว่าทำไมองค์พ่อบอกว่าเนี่ย ผมไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปยิงแอดไม่ต้องไปอยากดังนู่นนี่เดี๋ยวคนมาเอง มันเป็นการบอกต่อบอกต่อโดยที่คนที่มาบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จักผมไม่ได้ดู FC ไม่ได้อะไรผมเลยนะเพราะ FC ไปบอกต่อแล้วจองคิวให้ ผมนึกบอกว่าทำไมช่วงนี้ผมถึงเจออะไรแปลกๆเจอหนัก ดังนั้นเนี่ยหลายคนที่เป็น FC ผมจะรู้เลยว่า ผมอ่ะไม่ได้เรี่ยรายเงินไม่ได้เก็บเงินพวกคุณเลยดังนั้นเนี่ยที่ผมช่วยพวกคุณผมอยากให้คุณมีบารมีบางคนที่ผมต้องการช่วยคนที่มีกาบากลางฝ่ามือและคนที่เป็นลูกหลานพญานาค แต่คนอื่นมาผมก็ช่วยไหมผมก็ช่วยผมไม่ได้เลือกจำกัดเฉพาะมีกากบาทหรือปีพญานาคอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดส่งคลิปให้เขาดูถ้าเขามีบุญสัมพันธ์กับเรากับผมกับคุณแล้วเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คอยช่วยเขาเขาจะเปิดทางเขาก็จะให้คนนั้นจองคิว แล้วก็จองได้บางคนเนี่ยจองได้เนี่ยก็ไม่ได้มานะ ติดนู่นติดนี่ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นผมจะบอกอย่างหนึ่ง ที่ผมเคยบอกก่อนหน้านั้นแล้วว่าตอนนี้ประเทศไทยอ่ะมันมีมารเยอะ มารเยอะขนาดทำให้เรารู้สึกจะเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาเห็นไหม ข่าวพระเยอะแยะเลย ข่าวกับหมอดูเยอะแยะเลยบางคนบอกหมอดูข่าวปัจจุบันเนี่ยหนูรู้สึกว่าฟังธรรมะแล้วเขารู้สึกอย่างงุ่นอย่างนี้ ผมจะบอกนะ ไอการสร้างภาพอะมันสร้างได้ทุกคนแหละการพูดธรรมะทุกคนอ่านหนังสือมาก็พูดได้ทุกคนเลยแต่จิตใจของเขาอะเราไม่รู้ ผมบอกเลยเราอย่าไปหลงเชื่อเขาสอนธรรมะเก่งจังเลยเขารู้ธรรมะเขานู่นนี่ทั้งนั้นเลยแต่ใจเขาไม่ได้มีธรรมะเลยขนาดพระนะใส่ยูนิฟอร์มผ้าเหลืองแท้ๆอยู่กับพระพุทธศาสนาอยู่กับพระพุทธเจ้าทุกวัน ยังจิตใจต่ำได้เลยแล้วมนุษย์ปุถุชนทั่วไปปากพูดธรรมะสอนธรรมะ ดูเหมือนเข้าใจธรรมะทุกอย่างเลยแต่จิตใจไม่ได้เข้าถึงธรรมะเลยไม่ได้รู้จักการปล่อยวางไม่รู้จักการสละเลยยังจะสร้างวัตถุหลงไหลในวัตถุหลงไหลในเงินเลย ดังนั้นเนี่ย เราอะเป็นคนเลือกคนเสพเสพอะไรเสพสื่อต่างๆเสพธรรมะอะไรเสพสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมาจากสื่อโซเชียลเราต้องดูให้ลึกๆว่าเขาเนี่ย พูดเนี่ยใจเขาเป็นเหมือนที่เขาพูดไหมไม่ใช่ปากธรรมะแต่ข้างในใจนี่คอยจะเอาเงินจากเราคอยหวังโลภโกรธหลงเอาเงินบริจาคโกงเงินนู่นนี่สารพัดหลงไหลในเงินอยู่เลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราฟังธรรมะแล้วเราต้องเกิดปัญญาอย่าไปโง่งมงายเห็นคนนั้นพูดดีหน่อยพูดธรรมะทุกอย่างดีหน่อยเลย แต่การกระทำหรือจิตใจเขาคนละเรื่องเลย ยังหลงไหลในลาภยศสรรเสริญวัตถุต่างๆนานาหลงไหลในเงินอยู่เลย บอกอาจารย์ไม่อยากได้เงินเหรอก็อยากได้แต่ ผมอยากได้บุญมากกว่าผมยังเคยคิดเลยว่าเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยผมจะสละเงินทรัพย์สินเงินทองบ้านที่ผมมีทุกอย่างผมก็จะให้ลูกให้เมียหมดแล้วแล้วผมก็จะไปตามทางของผม อาจารย์จะไปบวชเหรอผมไม่บวชแต่ผมมีที่การที่พุทธสถานอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีแต่การอาจจะมีโอกาสที่จะไป ตะเวนธุดงค์แต่ไม่ใช่ธุดงค์แบบพระนะ อันนั้นคือคิดเอาไว้ก่อนเพราะเกิดชาตินี้จะเอาโสดาบันให้ได้แต่ถามว่าดังนั้นเนี่ย ถ้าคนไหนที่เขามีทรัพย์มีเงินแล้วเขาสามารถสละทรัพย์ได้เพื่อประโยชน์ของ ทุกคนได้ คุณโอเคแต่ไม่ใช่ไปหลอกเงินคนอื่นแล้วเอามาสร้างให้คนอื่นมาอ้างว่านู่นนี่นะ ถ้าเขามีเงินแล้วเขาเอาเงินเขามาสร้างสิ โอเคอันเนี้ยอาจจะเชื่อได้เพราะเขายอมสละมาสร้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่แม่งเลี่ยรายชาวบ้านแล้วก็ เลยได้เลี่ยรายชาวบ้านแล้วก็มาสร้างสร้างสร้างแล้วก็เลี่ยรายคนอื่นมาสร้างสร้างแล้วเลี่ยรายคนอื่นสร้างแล้วเราก็หลงเชื่อ ผมถึงบอกองค์พ่อว่าถ้าผมจะรวยผมจะไม่ได้อยากรวยจากคนที่เอาเงินพวกคุณมา ถ้าองค์พ่อช่วยผมรวยให้ผมมีเงินผมจะเอาเงินที่ผมได้มาสร้างเองที่การผมถึงไม่เรี่ยรายที่ศาลาเนี่ยผมก็ไม่อยากเรี่ยราย ผมได้เงินมางบประมาณที่ผมจะไปอินเดียผมก็มาลงผมมีเงินจากโอเคเงินกองทุนเงินดอกเบี้ยที่ผมได้เงินปันผลมาผมก็มาลงส่วนใครอยากจะมาร่วมสร้างอันนั้นก็เพื่ออะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมอ่ะ อยากจะทำเองหมดเลย องค์พ่อก็บอกว่าเจ้าอ่ะจะต้องเผื่อแผ่บุญให้กับคนอื่นด้วยอย่างกบุญ ผมบอกว่าผมไม่ได้งกบุญแต่ผมไม่อยากให้คนอื่นมองว่าผมเอาแต่เลี่ยรายเพราะผมไม่ชอบคนเลี่ยราย เขาบอกว่า เจ้าไม่ต้องเลี่ยรายเจ้าแค่บอกว่าเจ้าจะสร้างอะไรแล้วเจ้าก็ลงมือสร้างไปถ้าคนมีบุญสัมพันธ์กับเจ้าเขาก็จะมาร่วมเองแต่ถ้าเจ้าไม่บอกใครให้รับรู้โมทนาบุญเลยมันก็จะกลายเป็นดาบสองคมเหมือนเจ้าก็โลภในบุญจะเอาบุญคนเดียว โอ้โหลำบากไหมพอมีเงินจะทำคนเดียวก็กลายว่าเราโลภเราจะเอาคนเดียวพอเราจะบอกคนอื่นต่อก็กลายเป็นว่าเราก็จะไปเบียดเบียนคนอื่น ดังนั้นเรื่องบุญน่ะ ผมบอกเลยนะพอผมมีองค์พ่อเนี่ยบางทีท่านให้ปัญญาผมหลายๆอย่างอ่ะ ผมนึกบอกว่าบางอย่างผมไม่เข้าใจผมไม่รู้เรื่องถ้าท่านไม่บอกผมหรือไม่ให้ปัญญาผม ก็อาจจะทำผิดพลาดได้โดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะดังนั้นใครที่มีองค์เทพหรือใครที่มีบอกตัวเองซีกับใครซีกับพญายมซีกับเทพองค์ไหนเนี่ย ถ้าเขา ทำผิด แปลว่าเขาโกหกคุณเขาไม่ได้ซีจริงเขาเอาสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาเทพทุกหนึ่งขึ้นมาเพื่อหวังทางการค้าเพื่อหวังการขายของเพื่อหวังเชิดชูตัวเองมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ แต่ถ้าเขามีเทพแล้วเขาทำให้เกิดปัญญาแก่ตัวเองและปัญญาแก่คนอื่นด้วยไม่ใช่ไปข่มขู่ให้เขากลัวเมื่อเขากลัวแล้วคุณก็จะขายของขายค่าพันคอขายสบู่ขายนู่นขายนี่แล้วเอาเงินจากพวกคนที่ลำบากแต่ถ้าคุณดีใครอยากจะอุดหนุนอยากจะซื้อของคุณนั่นก็คือเป็นงานสุจริตไม่เป็นไรแต่คุณต้องให้ปัญญาเขาถ้าเขาชีวิตดีขึ้นเขารักคุณเดี๋ยวเขาก็อุดหนุนอุปถัมภ์คุณเองแต่อย่าไปใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงสร้างอะไรวัตถุมงคลมาแล้วก็บอกว่าวัตถุมงคลสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตานู่นดวงชะตานี่ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่าไปหลงเชื่อผมสร้างวัตถุมงคลไหมผมสร้างวัตถุประสงค์เพื่อจะเอาไปสร้างพุทธสถานที่การแต่ทุกคนมาที่ศูนย์ในชาการ์เด้นผมไม่เคยเชียร์ให้ซื้อวัตถุมงคลผมสักคนเลย ดังนั้นการที่ผมมาที่ศูนย์ฌานการ์เด้นผมไม่เคยบอกให้ต้องมานับถือองค์พญานาคเหมือนผมสักคนเลย ดังถามว่าทำไม ผมไม่บังคับความเชื่อใคร ผมไม่บังคับว่าถ้าไม่นับถือพญานาคผมไม่ดูกรรมให้ถ้าไม่ได้เชื่อผมแบบผมไม่ดูกรรมให้ไม่ใช่ ถ้าคุณมาคุณจองคิวได้คุณก็มาผมก็ดูให้ฟรีดังนั้นเนี่ยก็มันมีคำอธิบายคลิปติดต่อยังไงอยู่ที่คำอธิบายคลิปแล้วใครอยากจะอุดหนุนสินค้าเทียนหอมผมก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับแต่บอกได้เลยว่าเราต้องอยู่ในตำแหน่งที่รอดก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปช่วยใครไม่ใช่เราลอยคออยู่ในน้ำแดงๆๆๆและจะไปช่วยเขามันจะเกาะคอกันจมตายดังนั้นกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตานะครับ